ฝันดีอยู่เด้
ครับ อืม
เขาเจ้าเอาเนื้อมาให้ก้อนหนึ่ง
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสะไหวพารวยครับ ตามแนวทางย้ำโค้งสุดท้ายของพ่อเพชรร้านไก่ย่างครับ FC ครับผม อ่ะผู้ใดแวะไปแวะมาก็อย่าลืมมาอุดหนุนพ่อเพชรด้วยครับเด้อ ร้านไก่ย่างบ้านยางซองครับ FC ครับ
สวัสดีครับสวัสดีแอดมินสวัสดีพ่อไหว
ครับผม ครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างเนาะ
ครับ มื้อนี้มาตามมาโค้งสุดท้าย
กินแล้วบ่ไก่ย่างแซ่บหรือบ่
กินแล้วเด้เรียบร้อยแล้วเด้
บ่
กินอิ่มแล้วก็มีคำบอกต่อบัดนี้
ตำหุงไก่ย่างบ่ติ
<laughs> เออ กินข้าวกินน้ำแล้วก็มีคำบอกตอนตัว
แซ่บหลายติ
แซ่บหลาย
เอา
ก็สิได้พร้อมตัวดีเนาะ มาก็ตัวดีกินข้าวกินน้ำแล้วก็ผู้ FC มาพอมากินข้าวกินน้ำแล้วขอตัวดีนะพ่อเพชรไปพร้อมครับ
ครับ
แวะมาหาพ่อเพชรได้อยู่บ้านย่างซองนะครับเนาะร้านพ่อเพชรไก่ย่างมีร้านเดียวครับ FC ครับผม
ก็ คุยกันกับยายอยู่มื้อเช้าว่า
อืม
เสียดายเนาะว่าซั่นโค้งสุดท้าย พอไหวแล้วบ่มา
เออ
<laughs> แอดมินแล้วบ่มา
เออ
บ่มาแล้วมื้ออื่นเลขออกแล้วซั่นยายแล้วว่า
<laughs>
ไม่เพราะนั้นโดนขี้แล้วคุยเลยคุยเลยว่าเอากะ
เออเฮ็ดจังได๋ค่อยเออ เออ
<coughs> พอดีละไหนๆกะ
มาแล้ว
แอดมินมาถึงแล้ว
ครับ
ก็สิฝากไปถึง FC เพิ่นนำเนาะ
ครับ
เพราะว่า หลังจาก อันนั้นมากอะ
อืม
หลังจากที่ส่งข่าวไปตั้งแต่ ช่วงตองวัดเนาะ
ครับผม
มันกะ ว่า
โดน
มันฝันดีพอสมควรอยู่นั่นล่ะ
มันโดนแล้วก็เลยญาติ FC ลืม เมื่อนี้ก็เลยมาตามเอาน้ำพ่อเพชรต่อ
ก็ ครับ
นะครับเนาะฝันดีวะติ
ที่นี่หลังจากที่อะไรมาครับก็ฝันมันก็ นอนหลายกับฝันหลายเนาะ
โอ้แม่นนี่ดอก
นอนหลายฝันหลาย
เออ
ถ้าภาษา แพทยศาสตร์เพิ่นว่า
เออ
ตับมีปัญหา
<laughs>
<laughs> นอนหลายฝันหลายถ้าทางเรื่องไสยศาสตร์
เออ เออครับ
ทางด้านไสยศาสตร์ก็ว่า พระภูมิเพิ่นมาให้
เออ
โชคให้ลาภว่าเด้อ
ครับ เออ
เอาแต่ว่า หลังจากที
อืม่
ส่งข่าวไปตั้งแต่ตองวดแล้วนะก็คือ ฝันดีอยู่เด้
ครับอืม
เขาเจ้าเอาเนื้อมาให้ก้อนหนึ่ง
ต่อมานี่
เต็ม
หลังจากปล่อยเลขชุดนี้ออกไปแล้วเนี่ย
ว่ามันก้อนน้อยๆเด้ครับ
โอ้
มันก้อนน้อยๆเด้
โอ้โต
เต็มคุเลยเด้
ปัดโถ
เอาหิวมาให้ผมไหม
ใส่คุหิวใหม่เลย อืม
ใส่คุหิวมาให้
อืม
เอาว่าซั่น
เออ
ถือมาป๊าดเนื้อแดงยังคืออยู่
โอ้โต
เต็มคุเนาะมันก็มีเลือดเนาะเนื้อเพิ่นเอามาใหม่เนาะ
เออ แม่นเออ
เอาว่าซั่น
อืม
ของเจ้า200ว่าซั่น
ฮะ
เอาของเจ้า200ว่าซั่น
เนื้อเต็มคุน่ะ
แอน
เอาแค่200
แม่นเนื้อเต็มคุเอาแค่200
โอ้
มัน ห่วยก็ได้หลายแท้ผมว่าสิเนาะ
เออ
ก็ได้หลายแท้เนื้อ200เต็มคุแดงคือ
อืมเออ
เอาเด้บัดนี้
เอาเลย
ได้เอาอยู่เด้
เออ
ได้หิวเอาคุน้ำเพิ่นอยู่ มา
คิดว่าได้กำไรแล้ววะเถอะ
มา ก้อยกินแล้ว
โอ้
เลยว่าโอ้ เมียขึ้นมานี่
อืม
โอ้ฝันดีตัวนี่วะ
อืม ก็เอาเนื้อมาให้ปานนี่ อืม
ฝันดีตัวนี่วะ
อืม
แต่ว่า ลืมบอกว่าเพิ่นว่ามัน3 กิโล 71 ขีด
เนื้ออยู่ในคู่นั่นน่ะ
เนื้อ 3 กิโล 71 ขีดเพิ่นว่าสิ
3 กิโล71ขีด
เพิ่นว่าสิ
อืม เอา
3 กิโล 71 ขีด200 บาทเพิ่นว่าสิ
เออ
เมียขึ้นมาเอ้า มัน ฝันตัวนี่ว่า
เออ
แสดงว่า เลขศูนย์นี่ตั้งแต่ต่องวดเนาะ
เออ
สรุปง่ายๆเลยคือตั้งแต่ช่วงต่องวดนี่ เขาปาด ควายให้สองขาแม่นบ่
เออ
ที่ผมจำได้คือเขาปาดควายให้สองขาเนี่ย500
แม่น อืม
บาทแม่นบ่
เออ
มันก็00มาหา00บ่
แม่นแล้ว
บัดที่นี่ มาฝันช่วง หนึ่งอีกว่าไอ้ผู้หญิงคน อดีตที่เพิ่นเสียไปนะ
อืม
แม่นบ่
เออ
เพิ่นมา
อืม
สูนให้ผมนะผมก็สูนให้เพิ่นแม่นบ่
อืมอืมอืม
นั่นแหละ ที่ว่ามันต้องมี6446แล้วนะ
แม่นแม่น
นั่นแหละ
เออ
ก็หาศูนย์แม่นบ่
อืม
หา0 40
เออ
วิ่งศูนย์นะ
เออ
ผมว่าจังได๋ศูนย์มันก็ต้องมา
โอ้ถ้าสำหรับผู้มักวิ่งมักแล่น
แม่นสำหรับผู้มักวิ่งว่า
อืม ศูนย์ตัวเดียว
มักแล่น แม่นมันศูนย์มันต้องมา
เออ
นะ เนาะสำหรับ3 กิโล 71 ขีดเนี่ยก็
เออ
กันไว้
เอาแค่200 บาท
แม่นเอาแค่200 บาท
แล้วก็เลยมี
3
20นำ02มันมีแต่ที่แรกไปแล้ว
มีที่แรกแล้ว
แต่ว่าก็เลยมากลับ20ให้
แม่น
เพราะว่า200 บาท
200 บาท ศูนย์นะ
แต่ว่าเลขตัวเก่านี่แห่งว่า สามหางนี่ ยังเบิด02 03 04 05
สรุปง่ายๆว่ามันสิมีศูนย์เลข
เอาตามที่ผมพ่อเพชร สันนิษฐานว่าหรือว่ามักหรือว่าชอบ โตใดแท้ๆพ่อเพชร เอาเบิ่งดู ถือใจบ่ที่
มัน เลขนี่ติ คือ มักเลขศูนย์
มักเลขศูนย์
เพราะว่า ฝันยามใดมันก็มี00 2 200
เออ
500แม่นบ่
เออ
ว่า500มาจากเพิ่นราคาไอ้เพิ่น ให้ตั้งแต่ต่องวดแล้ว
ขายเนื้อให้
แม่นเขาปาดเนื้อว่า
เออ
500 บาท
เออ
แต่ตอนเนี้ยหลังจากนี้มาเมื่อไวๆนี่เอง
ครับ
แม่นวัน 2-3 มื้อที่ผ่านมานี่แหละ
เออ
ที่เขาปาดเนื้อให้ก่อนเต็มคู่นะ
เออ
เขาบอก200 บาท
เออ
มันก็เป็น200มันบอก
แมน ขั้นที่ท่านนั้นเขาก็สิมี00นั่นละ
ผมก็เลยว่า มันต้องมีศูนย์
เออเออ เออ
ไอ้ส่วน 02นี่มันมาจาก00
เออเออแมนมาจาก 00มาจากศูนย์ 00 สองตัว
ใช่ไหม 02 มาจาก 00
เออ
อันนี้03นี่คือ
เออ
คน ที่เพิ่นตายไปแล้วมันมากัน3คนต้งแต่ต้องงวดเห็นบ่จำได้บ่
เอัอ เออเออแมนแมนนะ
อันนี้ผู้ยิ่งคนนี้ศูนย์ให้ผม
เออ
เรียกว่า
เออ เออ
04อันนี้เจ้าของ 05 06สรุปง่ายๆคือ
เออ เออ อืม
ให้ซื้อตัวนี้ไว้ เด้อ
4664ครับอีกที่ผม
ตัวนี้ไว้ตัวนี้ไว้
0220นะ สองตัวเท่านี้ สามตัวเด้บัดนี่
ฮะ
สามตัวเด้
กับ200มา
200
โอ้ย3ตัว
เออ
อันนี้คือ
ราคาเนื้อกิโลน้ำหนักของ
น้ำหนัก
เนื้อ
เนื้อที่เพิ่นให้มาคู่นั้น
ครับอืม
แค่ 371
อืมอืม
อันนี้คือ ได้ยินในหู
อ๋อเพิ่นบอกให้ได้ยิน
เป็นตัวนี้
เออ
ล่าสุด
ครับอืม
นะ
อืม
แต่ว่าที่แน่ตอนนี้คือ 200
200
แมน กับ 46
เอามัน กับ46เท่านั้น
แมน
อ้าวครับ
ช่วงนี้ก็เอาไปเสี่ยงเอา
ครับผม
เจ้า
อ้าว FC ครับผมอันนี้โค้งสุดท้ายพ่อเพชรฟันธงเลยนะครับด้วย46กับ20แล้วก็00 00นั่นอยู่นะ500นะครับ FC ครับผมเพราะว่าคันเขียนหลายมันสิหลาย
ศูนย์เอาอยู่นี่
ครับผมอันตอนนี้ก็ยังเกือบเต็มแล้ว <laughs> เพราะว่าบอกไปในบ่ให้ตกแต่ละคำครับ FC ครับผม
ครับ
ปฏิว่าบ่ได้เขียนไว้บ่ได้เด้อครับ FC ผมเขียนไว้เบิดทุกตัวแล้วบ่ได้เขียนแต่00มันก็มีแล้ว500เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อเพชรอะไรครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ โชคดีทุกคนนะครับเด้อ
ครับผม